ep2 นะครับ วันนี้ขากล้องไม่ได้มานะครับ ตัดอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ขากล้องลืมไว้ รถอีกคันหนึ่งนะครับ อ้าวหวาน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  <laughs> กูแต่ล้มไม่นะกูเร็วนี่ เวทเจ็ดโมงครึ่งเกินแล้วนะ พี่ไม่ได้เหรอ เอาดิฮะ ถึงจริง โอ้โหเต็มก้นเลยเว้ย เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ โอ้ย เนี่ยความหวังหมู่บ้านโอ้โห มันไม่เข้าสักทีว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ถ้าล้มเมื่อกี้ผมอัดแน่เลย อุ้ยเขาไปกินอุ้ยไม่โดนหน้า
สวย
โอ้โห ลูกนี้ผมตัดเนี่ยนี่ผมตัดลงไปได้ไง เมื่อวานโดนไปสองลูกโป๊ะ ได้อยู่ได้อยู่ไงได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรโดนแล้ว เอาไว้ได้เฮียเอาไว้ได้ เนี่ยเนี่ย เขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้ให้เขาทำแบบแบบที่แบบพี่เจของผมอ่ะ
ยอมแล้วเฮียยอมแล้วพอแล้ว ยอมแล้วเฮีย
ไม่ได้ยอมไม่ได้ ไม่ได้ เย็นแบบไปเอองั้นก่อนขึ้นนี่ไงเฮียผมหน้าหน่อย ไปโย สวย เอาดิ เอาโอ้ยเจ๋งเว้ยเอาดิ เฮ้ย แผ่นลุ้นลุ้นนี่มันชกมวยหาเลย ไปต่อ ไม่ไม่จังหวะไม่ได้จังหวะไม่ได้ เวียนตรงกล้องพอดีด้วยเนี่ย เอาเลยเนี่ย ถอยลงแล้วไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสวย ลูกไปพุ่งเลยลูกไปพุ่งเลย ลูกพุ่ง เอาเดี๋ยวไม่ได้จังหวะ
ครับ
เวท จะลงรับครบห้าโล มีคนขึ้น โรงเรียนดันมาเจอกิ๊กเจอชาไทยเจ้าเดิม
เกือบไปสองแก้ว ขากลับเจอไป
โอ้โหเนี่ยซื้อจากไทยมาฮะเฮ้ยมาซื้อแล้วไม่น่าซื้อเลย สาไม่กินตั้งหลายวัน สองอาทิตย์
เมื่อวานเล่นคนเยอะ
เมื่อวานผมมาตอน สี่คน เห็นแบบ
หกคนน่ะกำลังดี
เออหกคนสี่คนเหนื่อย
ใช่ ใช่สี่คนเหนื่อยหกคนน่ะ
ในสนามมันใหญ่อะ
ถ้ามากเกินไปก็ไม่สนุก
หกคนละกำลังดีพี่
เออหกคน
มันจะออกท่าทาง
เนี่ยอย่างเงี้ยหกคนเนี่ยกำลังดีอ่ะ
เออ เห็นบอลนายกมาเล่นแป๊บนึงมาวิ่งไง
เออวันนี้แกไม่มา ไปมีงานว่าเออลูกสะใภ้ตอนนี้
ฮะ
เออลูกสะใภ้
มีลูกแพ้เหรอ
ก็แฟนพามาเปิดตัวแต่ยังไม่ได้นั่นหรอกยังไม่ตกได้แต่ง ไม่เป็นไร
เล่นดีดาเนี่ย อ๋อมีมีแล้วเหรอ คนแรกวะ เปิดตัวแรก
คือแบบพามารู้จักกันก็คบกันอยู่ยังไม่
อ๋อก็เหมือนแบบเปิดตัวหน่อยๆอ่ะ
อ่า แต่แกมาพูดเองนะว่าลูกสะใภ้อ่ะ
อ่าแกคงอยากมีหลานนะมั้ง
อ่าใช่
ผมจะมีหลานคงเห่อะหน้าดูเลยเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวทีมเดินหน้าหน่อยหลุดกล้องแล้ว กินไม่ค่อยช่วยเลยไม่เป็นไม่เป็นตำรวจแน่เลย
ไม่ไหวเลยที่เข่า ที่เล่นอย่างนี้ก็ยังต้องพัก เล่น เข่าไม่ค่อยดี
ผมนี่เจ็บกล้ามเนื้อเพราะไม่ได้วอร์ม
ใช่ วิ่งไล่ลูกแล้วก็เจ็บ เล่นแล้วก็ต้องหยุดพักมั้งไงเล่นเล่นต่อเนื่องไม่ได้ เดี๋ยววิทย์ก็มาเดี๋ยววิทย์ก็มา เดี๋ยวพี่ใหม่ก็มา นี่มันกี่โมงเนี่ย โอ้ยเจ็ดโมงสามเจ็ดเอง เจ็ดโมงสามเจ็ดเอง
ได้กินสิบห้าที บรรยากาศน่าเล่นเดือนนี้วันเนี้ย
อืม พี่โชคแกเตะดีแล้วนะเนี่ย แกเตะดีแล้วนะ
ดีก็มาก่อนเลยสองวันนะดู
เออดี ดีกว่าเมื่อก่อนตั้งเยอะมันต้องเล่นต่อเนื่องพี่โชค ไม่ต้องไปขายแล้วไอติมผมว่า มาเล่นตะกร้อเป็นอาชีพเลย
ยาวเลยแล้วก็ปลดเกายกบิดขากลับเหมือนเดิม คืออะไรครับพี่ อาจารย์เราพูดรู้เรา เออผมเหมือนเหมือนจะพูด
กินดี กินดี เรา เสียพลังงานเราก็ต้องกินดีกินของดีเข้าไป
โอ้โห โอ้
โอ้โห
โห
ตอกได้ป๋า ตอกดิ
เปลี่ยนเปรมมั้งวะ มาเปรมนี้มั้ง อ้าว ep นี้ยุติก่อนนะครับ